เพื่อนๆครับ โอ้โห พายุเข้าปลาเยอะมากครับเพื่อนๆเนี่ยดู เดี๋ยวผมจะจับปลาด้วยมือเปล่าให้ดูนะครับ เนี่ยดู โอ้โห ปลาเยอะมากครับเพื่อนๆเอาไหม เอาไหมเอาตัวนี้ เราจะจับให้ดูนะครับ นะครับ เป็นตัวใหญ่มากเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยไหนนะ โอ้ย โอ้ยเอา ไปแล้วไหนล่ะนี่นี่นี่ โอ้ยตัวเล็กแมว ดูครับ เยอะจัด นู่นนู่นนู่นโอ้โหไปแล้ว นี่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 ดูดู ดู ดู โอ้ย โอ้โหนู่นครับ เอาไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เอาไหมเราจับให้ มาเนี่ย เราจับให้จับปลามือเปล่า โอ้ย